สนับสนุนข่าวโดย ร้านอาหารนางนวลสาขาหนึ่ง Walking Street พิเศษช่วงโควิด สิบเก้า ลด ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ให้ทุกโต๊ะ The Stone House ผับมนุษย์หินที่ใหญ่ที่สุดใน Walking Street กับโปรโมชั่นสุดว้าว ที่คุณจะต้องประทับใจทุกค่ำคืน บาร์บีคิว ยี่สิบสี่ กับหลากหลายเมนูความอร่อย ทั้งกะบับหมู กะบับไก่ กะบับชีส และกะบับสไตล์อีสานสุดแซ่บ พร้อมเสิร์ฟความอร่อยแล้ววันนี้ และ Hungry Now แอปพลิเคชันบริการสั่งซื้ออาหารออนไลน์ที่สะดวกรวดเร็ว พร้อมให้บริการแล้ววันนี้ เมื่อช่วงดึกของวันที่ สี่ กันยายน ผู้สื่อข่าวรายงานที่บริเวณข้างสถานีสูบน้ำ ปากทางเข้าถนน Walking Street พัทยาใต้ ซึ่งเป็นพื้นที่โล่ง และได้มีนักท่องเที่ยวนำรถเข้ามาจอด เพื่อไปเที่ยวในสถานบันเทิงภายใน Walking Street พบว่ามีชายไทย ถือไฟฉายเข้ามาอำนวยความสะดวก โบกให้จอดรถ เมื่อนักท่องเที่ยวลงจากรถก็จะยืนรอ นักท่องเที่ยวจึงต้องหยิบยื่นเงินให้โดยทางคนเก็บไม่ได้ระบุยอดเงินที่เจ้าของรถให้ จากการสอบถามเจ้าของรถรายหนึ่งที่นำรถเข้ามาจอด ทราบว่าบริเวณดังกล่าวเป็นที่โล่ง มีแผงเหล็กกั้นห้ามจอด แต่สังเกตเห็นว่ามีรถจอดอยู่ด้านใน จึงชะลอ ก็ได้มีผู้ชายถือไฟฉายส่องไฟให้เข้าไปจอด จึงขับตามเข้าไปจอด จากนั้นชายคนดังกล่าวก็อำนวยความสะดวก โดยการบอกทิศทางการขยับรถ เมื่อลงจากรถ ผู้ชายคนดังกล่าวก็ยังยืนรออยู่ จึงควักเงินให้ เพราะเกรงว่ารถยนต์ของตนเองจะถูกประทุษร้าย จนได้รับความเสียหาย อย่างไรก็ตามพื้นที่บริเวณดังกล่าว เป็นพื้นที่สาธารณะ ซึ่งการกระทำดังกล่าว ถือเป็นการเอาเปรียบนักท่องเที่ยวที่เดินทางมาเที่ยวในเมืองพัทยา ทั้งที่ทางภาครัฐ ได้ออกมาตรการอำนวยความสะดวกนักท่องเที่ยว แต่กลับมีกลุ่มคนเข้ามาฉวยโอกาสเช่นนี้ ถือเป็นการทำลายภาพลักษณ์การท่องเที่ยวเป็นอย่างมาก จึงอยากวอนให้เจ้าหน้าที่และหน่วยงานที่เกี่ยวข้อง แก้ไขปัญหาอย่างเร่งด่วน ง